ป.3 คือเก่งแท้นะป.3 อายุป.3 เนาะป.3 ก็เล่น YouTube ได้แล้วนะครับนะสวัสดีลูกไอซ์ด้วยนะครับนะลูกไอซ์ <coughs> ที่แวะเข้ามานะครับ พอดีเพิ่งทานข้าวเที่ยงนะครับ ทุกคนเพิ่งเสร็จภารกิจที่อำเภอนะครับ วันนี้ก็เลยมาออกมาไลฟ์สดมาทักทายกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่าย 3เนี่ยนะครับ ก็จะพาทุกท่านไปที่ตลาดชายแดนช่องจอมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ตลาดช่องจอมฝั่งไทยนะครับ ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนนะครับเนาะอย่าลืมมาดูคลิปหนูด้วยนะคะ หนูลองคิดด้วยจ้าเดี๋ยวว่างเดี๋ยวแวะเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวว่างเดี๋ยวแวะเข้าไปดู ก็เดี๋ยวจะพาไปดูชมบรรยากาศที่ตลาดชายแดนเนาะเพราะว่าคือตอนนี้นะครับเห็นสถานการณ์ชายแดนหลายพื้นที่นะครับเนาะก็ยังตึงเครียดแล้วก็ยังไม่สงบ 100%นะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนนะครับมีพี่น้องประชาชนหลายพื้นที่นะครับเนาะที่มีความวิตกกังวลนะครับ เมื่อวานก็ออกเขาเรียกว่าอะไรนะอพยพนะครับเตรียมอพยพบางคนก็อพยพออกไปจากพื้นที่ชายแดนจากบ้านตัวเองนะครับ แล้วก็วันนี้หลาย ๆ ครอบครัวนะครับเนาะหลาย ๆ คนก็เขาเรียกว่าเตรียมนะเตรียมกระเป๋านะเสื้อผ้าอุปกรณ์สิ่งเขาเรียกว่าของใช้นะครับในชีวิตประจำวันก็หลาย ๆ ครอบครัวก็เริ่มเก็บใส่กระเป๋าไว้แล้วเผื่อเกิดเหตุการณ์เนี้ยก็จะได้เตรียมในการอพยพแบบใดได้ทันท่วงทีนะครับพอดีว่าหนูเด้งออกจาก YouTube ค่ะ ก็เลยมาทักทายใหม่ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ตอนนี้ทางการก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้งไปยังพี่น้องนะครับในพื้นที่ที่อยู่ชายแดนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือว่าให้เตรียมนะเตรียมความพร้อมทุกสถานการณ์นะครับ ทุกคนหมายความว่าเตรียมกระเป๋านะแล้วก็เก็บเสื้อผ้าไว้ในอีกหนึ่งกระเป๋าไว้นะครับเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆ เราสามารถหยิบกระเป๋านั้นก็เดินทางได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมีความวิตกกังวลอะไรมากแค่เราเตรียมไว้แค่นั้นก็ไม่ได้เสียหายครับทุกคนเนาะโดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเราก็เตรียมกระเป๋าไว้นะครับนะถึงแม้เหตุการณ์ไม่เกิดขึ้น เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ ก็เป็นการเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับ มาทักทายกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับนะ FC กัลยาณมิตรพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่ชายแดนนะครับ ว่าตอนนี้นะที่ชายแดนเป็นแบบไหน การซื้อการขายพ่อค้าแม่ขายนะประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาออกไปใช้ชีวิตประจำวันนะ แบบไหนนะครับที่ชายแดนนะครับ ก็เป็นการนำเสนอรายงานข่าวให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ติดตาม นะครับ ความเคลื่อนไหวของชายแดนที่ตลาดช่องจอมของเรานะครับนะที่อยู่ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับว่าสถานการณ์เป็นแบบไหนก็เป็นการรายงานนำเสนอให้กับท่านผู้ฟัง แล้วก็ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับความเคลื่อนไหวนะครับเนาะมีหลาย ๆ ท่านก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้ชายแดนช่องจอมเป็นแบบไหนร้านค้าปิดหรือเปล่านะครับนะการซื้อการขายเป็นอย่างไรอ่ะก็สามารถนะเข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สด ในช่องของลุงนายได้เลยนะครับ กดไลค์ให้แล้วนะคะ แต่ว่าทำไมไม่เห็น คนนั้น ใครเลยนะครับ คนไหนเนาะนะครับเนาะคนนั้นใครเลย <laughs> นะครับ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณลูกไอซ์นะครับเนาะลูกไอซ์ที่แวะเข้ามาทักทายนะครับ ทุกคน คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ทุกคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มา อยู่ที่บ้านนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวสักพักเนี่ยผมจะเดินทางไปที่ชายแดนนะทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศนะครับ มามอบให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ได้ดูบรรยากาศแบบสดๆนะครับ ที่ชายแดนว่าตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเป็นแบบไหนเนาะนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็เริ่มวิตกกังวลหลายๆอย่างนะครับ ว่าตอนนี้ชายแดนปิด นะการซื้อการขายปิดไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศมามอบให้กับท่านผู้ชม นะครับ ได้ติดตามได้รับชมนะเพื่อเป็นการ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับหลายๆคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ แต่ พี่น้องนะครับหรือพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในพื้นที่เขาก็เตรียมตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องออกมาทำมาหากินนะครับ ออกมาทำงานทุกคนนะเพราะฉะนั้น พ่อค้าแม่ขายก็จะออกมาขายของนะครับที่ชายแดนนะครับ มาช้าแต่มานะคะ แล้วไปปั๊บ bye bye ค่ะ หนูไปแล้วนะครับผมจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่แม่ที่มาแวะเข้ามาดูนะครับเนาะ สวัสดีพี่เพนสิริด้วยนะครับนะสวัสดีครับผม สวัสดีทักทายกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเนาะทุกๆ คนทุก ๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะสวัสดีคุณ โยฮาริมารีโอ้มาลีนี่มาลิมาลิหรือมาลี มาลีมาลีอ่ะมาลีมาลีนึกว่ามาลี พลโทมาลีนะครับเนาะเป็นโฆษกกองทัพบกนะครับของกัมพูชานะ ตอนนี้ก็ออกมา เรียกว่าทำข่าวนะเป็นโฆษกประจำรัฐบาลที่ นะ เอาแต่ข้อมูลเฟกนะครับให้กับคนในพื้นที่คนในประเทศของกัมพูชา นะตอนนี้คนกัมพูชาก็ได้รับ ข่าว fake news นะครับข้อมูลเท็จ กันทั่วประเทศเลยทุกคนก็ นะครับเรียกอะไรนะไม่รู้ว่าข้อมูล เขาไปถึงไหนแล้วนะครับ ทุกคนยังรับข้อมูลเท็จๆอยู่นะครับเนาะอันนี้คือคุณเขาเรียกพลโทปะพลโทมาลีของฝั่งกัมพูชานะครับ มาทักทายกับทุกๆท่านครับบรรยากาศวันนี้นะFacebook Live YouTube Live TikTok Live ใครที่ว่างๆเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับในช่วง 14 นาฬิกานะครับเนาะ14 นาฬิกากับอีก 41 นาทีโดยประมาณ นะครับเดี๋ยวบ่าย 3ก็จะเดินทางครับบ่าย 3ก็จะเดินชายแดนเนาะ ก็ ฝาก ท่านผู้ชมนะครับนะติดตามความเคลื่อนไหวเนาะเดี๋ยวบรรยากาศผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศที่ชายแดนกันนะครับทุกคนว่าตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเป็นแบบไหน นะครับสามารถนะเข้ามาติดตามรับชม มาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะที่ชายแดนไปพร้อมๆกันนะครับบางทีบางครั้งสัญญาณมันอาจจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเนาะนะแต่ว่า ก็พยายาม ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะบางทีสัญญาณมันอาจจะไม่ค่อยเสถียรสัญญาณมันอาจจะสะดุดไปนะครับ พอดีว่าพี่สาวหนูเดี๋ยวถ่าย TikTok และก็เลยไปช่วยพี่สาวหนูไปถ่าย TikTok ค่ะพอดีมีธุระนิดหน่อยค่ะขอโทษค่ะโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ ไปทำธุระให้มันเสร็จเรียบร้อยเนาะไปอยู่ใน TikTok คือตอนนี้คนเขาเรียกว่าคนเขาไปอยู่ใน TikTok ค่อนข้างเยอะมากๆนะในช่อง YouTube เนี่ยก็ส่วนน้อยนะ TikTok เยอะ Facebook ก็เยอะนะแต่ YouTube ก็เยอะพอสมควรเหมือนกันอ่ะใครที่อยู่แพลตฟอร์มไหนก็เข้ามารับชมนะมาให้กำลังใจในแพลตฟอร์มนั้นนะครับทุกคน สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับนะสวัสดีทุกๆคนครับยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรนะ FC เพื่อนๆพี่น้องนะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคุณลูกคุณหลานคุณน้องนะทุกๆท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่องของลุงนายจัดให้นะครับทุกคนวันนี้ก็ฝากช่องลุงนายจัดให้ไว้ในอ้อมอกอ้อมแขนของพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับกดลุงหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะให้กับช่องของลุงนายจัดให้ครับขอบคุณ25ดวงตาครับผมแล้วก็ขอบคุณอีก1ดวงตานะขอบคุณอีก30ดวงตาขอบคุณอีก60ดวงตานะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มFacebook Live YouTube Live TikTok Live นะครับนะแล้วก็ ไลน์นะครับผมสะดวกแพลตฟอร์มไหนก็เข้ามาแพลตฟอร์มนั้นนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ นะครับสำหรับในช่วงนี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปที่ตลาดชายแดนช่องจอมนะครับเดี๋ยวผมจะไป ไลฟ์สดนะครับที่ตลาดชายแดนช่องจอมเอาแบบบรรยากาศสดๆให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะได้ติดตามได้รับชมไปดูนะบรรยากาศที่ชายแดนที่ตลาดชายแดนนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับไลฟ์วันนี้นะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับทุกผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์นะเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอนะไลฟ์สดในช่วงหน้า ครับทุกคนก็ยังไงฝากติดตามรับชมไลฟ์สดช่องของลุงนายจัดให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์นะครับในช่วงหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วครับ